ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะประกอบพิธีจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และกราบถวายสักการะพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะกล่าวแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
เจ้านายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และพสกนิกรทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ขอถวายอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ ในการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลา 93 ปีแห่งพระชนมพรรษา ที่ทรงดำรงพระชนชีพ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความจงรักภักดี ความเสียสละ และความเพียรพยายาม ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ นานับประการ ทรงเป็นดั่งแสงแห่งพระเมตตา อันส่องสว่างแก่พสกนิกรชาวไทย ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา และพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศ ในด้านการส่งเสริมอาชีพ การสาธารณสุข การศึกษา และการอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกร ก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา พระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจของทวยราษฎร์ทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ และกำลังศรัทธาที่ส่องนำใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมจิตถวายเป็นพระราชกุศล สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จะขอประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี มุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อความเจริญมั่นคงของชาติ และความผาสุกของประชาชนสืบไป ในโอกาสนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอถวายพระพรให้ดวงพระวิญญาณใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จสู่สวรรคาลัย พระองค์จะทรงสถิตกลางใจประชาราษฎร์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์ และเพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอเชิญยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ตรงถวายความเคารพ
ขอบคุณครับ
และ10สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นที่ได้อัญเชิญมาร่วมในพิธีรำบวงสรวง10สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ท่านขจรเกียรติ ลักษณ์พานิชมณีผู้ว่า
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนะมัสสิตวา ข้าแต่เทพนิกร หมู่อมรพรหมินทร์ อมรินทราธิราช ซึ่งสถิตอยู่ในทิพยวิมานมาศ เมืองแมนแดนสวรรค์ ชั้นชกามาพจร อีกทั้งเทพอันมีอภิสรศักดาเดช ซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาล อีกทั้งเทพที่มีอยู่ในอากาศวิมาน ทุกและทุกสถานแห่งหน เป็นต้นว่า ท้าวธตรฐ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์และท้าวกุเวรราช เทพผู้มีอำนาจ เจ้าพ่อหลักเมือง ผู้เรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ ทั้งพระซึ่งเมือง พระทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์ อีกทั้งเทพที่สถิตทุกแว่นแคว้น แดนทิพย์น้อยใหญ่ ไตรโลกนาถ ข้าพเจ้านายขจรเกียรติ ลักขณาดิมณีผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ขอน้อมขอนอบน้อมถวายบังคม อัญเชิญดวงพระวิญญาณบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ พร้อมทั้งเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในพื้นที่ และขอน้อมนมัสการ10สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่น ที่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานณศาลหลักเมืองขอนแก่นณบัดนี้ อันประกอบไปด้วย พระพุทธอภัยมงคลสมังคี พระพุทธรูปประจำศาลากลางจังหวัดขอนแก่น พระพุทธลักษณ์ พระคู่บ้านคู่เมืองขอนแก่นจากวัดธาตุ พระอารามหลวง พระธาตุขอนแก่นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดขอนแก่น เจ้าพ่อมอดินแดง ศาลหลักเมืองขอนแก่น พระนครศรีวรลักษณ์ พ่อเมืองคนแรกของจังหวัดขอนแก่น ศาลเจ้าพ่อมเหสักสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวขอนแก่นเคารพบูชา พระพุทธมหาจักรแก่นนคร จากวัดหนองแวงพระอารามหลวง หลวงพ่อใหญ่จากวัดกลาง และพระพุทธรังสีโยภาสสุทธิพัฒน์ จากวัดป่าแสงอรุณ ข้าพเจ้า ขอเชิญมาประชุมสโมสร ขอณบริเวณพิธีแห่งนี้ จงยินดีปรีดาปราโมทย์ โปรดรับเครื่องสักการะบูชา ทั้งมาลาและธูปเทียน อันข้าพเจ้าจำนงเนียนนำมาถวายแล้วณการบัดนี้ อิมัสมิงทิสาปะภาเค สันติสัพเพเทวา มหิทนิกา เตปิอัมเห อนุรักขันตุ อาโลคเยนะสุเขนะจะ ข้าขออานุภาพแห่งสัพพะเทวดา ดวงพระวิญญาณที่ห้าหาง แห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ขอพระบุญญาบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตลอดทั้งสิ่ง10สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่เมือง ขอนแก่น โปรดกำจัดอุปสรรค ปัดป้องของเพศภัยทั้งปวง อย่าให้มีมาแผ่วพานให้เกิดความรำคาญเดือดร้อน จงอำนวยพรให้การจัดงาน รำบวงสรวง10สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่น เนื่องในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2568 จงเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย ขอบุญเก่าได้หนุนนำกรรมดีจงสานต่อ ให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานปรารถนา ขอจงเจริญสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลเกษมสุขทุกเมื่อ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
บัดนี้ข้าจะยอมือน้อมจอมธรรมองค์ประเสริฐนกยอนิ้วถวายขึ้นวางเสียน มือ10 นิ้วต่างเทียนทองหลวงประทีปน้อมพระไตรรัตน์แก้วตนเจ้านอพระธรรม พระธาตุขอนแก่นตั้งแต่กำได้ม ส่องบ่เมืองคน กราบขอพรองค์พระสถิตเนาในเมืองบ้าน ลูกหลานวอนบ้านไทย เจ้าปู่มณีสา ทั้งเจ้าพ่อหลักเมือง ให้รุ่งเรืองอยู่เทียมฟ้า ขอสมมาคุณตนเจ้า ผู้เนาปางสร้างก่อ พระนครศรีบริรักษ์ท่านนั้นนอ ได้มาก่อแปลงบ้าน แต่นั้นเขาได้อยู่ดี มาถึงกาลบัดนี้ สิน้อมส่งบูชา ดวงมาลาพวงหอม อ่อนละนวยคันถ้วยก่อน
เพบุญพลาสร้าง สายแนนแทนหลวงดึงจอง สองเฮากันละจังพบพ้อ อูขอเป็นเสี่ยวกัน นั่นละนาเพื่อนนา นานานาเพื่อนนา เฮาสองต้องตาแล้วที ใจจึงหมายมาให้ผูกแขนเสี่ยว ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่น เมืองดอกคูณเสียงแคนมากับประเพณี พุทธถิ่นงามเด่นของดี ขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่น ขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่น
พี่น้องชาวขอนแก่นทั้ง 23 อำเภอ 5,228 ท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาจากต่างถิ่นและมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ พี่ๆ สื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ก่อนอื่นขออนุญาตเป็นตัวแทนในฐานะเป็นพ่อเมืองได้ขอบคุณพี่น้องจากทั้ง 22 อำเภอ ที่ได้ร่วมกันสมัครสมานสามัคคีมาร่วมแสดงออกในการรำที่จะถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะจัดงาน เทศกาลไหมนานาชาติ เทศกาลพิธีผูกเสี่ยว แล้วก็งานกาชาดประจำปีของจังหวัดขอนแก่นของเรา ผมเชื่อว่าการรำในวันนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของพี่น้องชาวอีสาน โดยเฉพาะชาวขอนแก่น ให้ชาวโลกให้รู้จักให้รู้กันทั่ว ที่สำคัญไปกว่านั้น แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคี การที่จะรวมคน 50,000 กว่าคนมาร่วมกิจกรรม แล้วรำโดยพร้อมเพรียงกันคงจะเป็นไปได้ยาก ผมเองในฐานะผู้ว่าการจังหวัดต้องขอขอบคุณ และก็ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานในการที่จัดการงานในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภูมิภาค ภาคราชการท้องถิ่นท่านนายกเทศบาลนครขอนแก่นท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตลอดจนนักเรียนที่มาแปลอักษรพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และก็ขอให้พวกเราได้มีความสุขความเจริญ มีความสุขในงานเทศกาลไหมปีนี้ ในงานผูกเสี่ยว ในงานกาชาดและที่สำคัญขอให้ทุกท่านที่มาจากต่างอำเภอ ได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณท่านนายอำเภอในการอำนวยความสะดวกท้องถิ่นที่อำนวยความสะดวกในการส่งคนมาร่วมงานกิจกรรมในวันนี้ ผมเองต้องขอขอบคุณแทนในภาคราชการทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ